ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ พามาเดิน เดินดูสมุนไพรค่ะซึ่งชั่วโมงนี้เราจะพาไปชมสมุนไพรที่ เป็นสมุนไพรในงาน มหกรรมสมุนไพรแห่งชาติค่ะใครที่อยากจะติดตามรับชมนะคะชั่วโมงนี้เป็น ส่วนเลือกเป็นสมุนไพรแห้งนะคะให้ได้รับชมแต่ก่อนอื่นเนี่ยจะพาชมรวมๆของสวนสมุนไพรให้ได้ชมก่อนต้องบอกเลยนะคะว่ามางานนี้เดินชมสมุนไพรเนี่ยไม่มียุงค่ะ <laughs> ปกติเวลาเราเข้าสวนเนาะยุงก็จะ จะจะจะกัดเรานิดนึงแต่งานนี้เดินสบายมีแอร์ไม่มีเหงื่อไม่ต้องกลัวงูเดินสบายสบายนะคะแต่ว่า สมุนไพรที่เราจะพาเดินชมวันนี้เป็นเป็นสมุนไพรแห้งนะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะรู้จักหน้าตาของสมุนไพรแห้งแล้วก็ สรรพคุณเล็กๆน้อยๆนะคะ <laughs> มาดูหน้าตาก่อนหู วันนี้จะพามาชมอุทยานธรรมชาติวิทยา นะคะซึ่งเป็นสิรีรุกขชาตินะคะของมหาวิทยาลัยมหิดล วันนี้คนเข้ามาชมเยอะมากอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะแต่เราจะให้พาเห็นภาพในแต่ละตะกร้าเนาะโดยเฉพาะใครที่จะสอบก็จะได้เห็นกันไปเลยแล้วใครอยากจะรู้ว่าเอ๊ะสมอไทยเป็นอย่างไรเราพาให้ได้เห็นชัดๆเลยนะคะอันนี้เป็นสมอไทยนะคะในสรรพคุณไทยก็จะอยู่ในเรื่องของระบาย สมอไทยแล้วก็ดูสมอพิเภก นะคะซึ่งจะอยู่ในตำรับตีผลาสมอพิเภกนะคะ แล้วก็สมอทะเลตระกูลสมอเนาะ ปกตินี้เราอ่านแต่ชื่อเราไม่เคยเห็น นะคะกี่สมอแล้วนี่อุ้ยเคยเห็นไหมหนึ่งสมอสมอทะเล แล้วก็สมอพิเภก อันนี้เป็น สมอไทยนะคะมาดูสมอดีงูนะคะสมอดีงู สมอดีงูจะเป็นแบบนี้นะนี่คือสมอดีงูนะคะ ก็จะออกจับได้ไหมจับได้แหละ <laughs> จับได้ไหมจับได้แหละ ก็อันนี้จะเป็นสมอดีงู ก็ก็โอเคแข็งมากมันแห้งแล้วเนาะเก็บไว้ทำยาได้นะคะก็ช่วยในเรื่องของระบายมาดูสมอเทศ อ่าสมอเทศอยู่ด้านในหน่อยเนาะ เห็นไหมเห็นไหม อ่ากล้องไปใกล้ๆนี่สมอเทศนะคะ นี่โอ้วันนี้เราได้เห็น สมอเทศ สมอไทย สมอพิเภก สมอทะเล แล้วก็สมอดีงูนะคะ แยกให้ออกนะคะ ว่าสมออะไรบ้าง อันนี้อะไร ย่านาง อ่า ย่า ย่านางที่หั่นเป็นท่อนแล้วค่ะ ก็จะเป็น ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อ่า เป็นวงวง นะคะ อ่า นี่เป็นย่า ย่านาง คนทาค่ะ ใครจะไปสอบก็ดูได้ คนทาก็จะออกแบบ ออกเหลืองๆหน่อยเนาะ เวลาหั่นแล้วน่ะ ลองดมดูไหม ก็ไม่ ไม่ ไม่มีกลิ่นเท่าไหร่ <laughs> นะคะ แล้วก็เท้ายายม่อม ตะกร้านี้ กะเพรานะคะ อันนั้นน่ะ อันนี้เท้ายายม่อมนะคะ เท้ายายม่อม ก็จะเป็นในลักษณะนี้ นี้มะเดื่อชุมพร เห็นไหม เห็นไหม มะเดื่อชุมพร หลายคนบอกว่า โอ้โห ดูไม่ออกหรอก แต่ว่าต้อง ต้องดูไว้นะคะ อ่า อันนี้ชิงชี่ นะคะ มาโฟกัสที่ชิงชี่หน่อย โอเค ต่อมาเถาวัลย์เปรียง ปวดเส้นระบายนะคะ ก็จะเป็นเถาวัลย์เปรียงนี่ ไม่เป็นรูปหัวใจด้วย <laughs> มันไม่เกี่ยวกันเลยนะ นะคะ อันนี้เป็นเถาวัลย์เปรียงนะคะ สวยงามมาก ต่อมาค่ะ อุ้ย สมอ สมอดีงูเราไปหรือยัง เราไปแล้วเนาะ อ่า ตรงนี้ หัวเต่าเกียด <laughs> เราเคย ได้สอบอยู่ช่วงหนึ่ง เราไปต่อว่าเป็นว่านน้ำ เออ มันเป็นแบบนี้นะ หัวเต่าเกียดนะคะ อ่ะ รับชมกันไปเลย อยู่ใกล้ๆเลยนะ อ่า นี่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  มาดูอีกตัวน่าสนใจ หญ้าชนกา โอเค ต่อไปม้ากระทืบโรง โอ้ เยอะมากจริงๆ ต่อมากำแพงเจ็ดชั้น กำแพงเจ็ดชั้นไม่ค่อยห่วงหรอก ก็น่าจะรู้กัน
ไปเดินมานะครับ คุณครูก็จะได้หรือว่าผ่านมาเรานะครับที่นี่เราจะมีการเวิร์กช็อปนะครับ เกี่ยวกับน้ำมันไพล ไว้ทาเส้นนะครับใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาร่วมได้นะครับมาสอบถามีได้ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างสรรพคุณเป็นยังไงบ้าง
ดีปร
ดูวิทยากรของเราครับเดินทางไปหาท่านได้นะครับ
อันนี้ดีปรีนะคะ ดูเปราะ เปราะหอมหน่อยไหม เปราะหอม อันนี้เป็นหน้าตาของสมุนไพรแห้งนะคะ ทีนี้เราเข้าไปดูไปค้นดูหน้าตาแบบนี้มันสรรพคุณอย่างไร ใครที่จะสอบนะคะ ก็สามารถดูได้พวกสมุนไพรแห้งเนาะ คลิปนี้ก็นำเรื่องของสมุนไพรแห้งมาให้ดูมันมีหลากหลายมากนะคะ อ่ะดูกันต่อนะ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ อ่ะมาดูบุญนาคค่ะ บุญนาค ว้าว ดอกบุญนาค ดูนี่ดอกบุญนาคนะคะ สวยงามมากเลย จะเป็นอย่างนี้นะถ้าแห้งแล้ว เกสรบัวหลวงค่ะ บำรุงหัวใจ เกสรบัวหลวงนะคะ อ้าว ให้ดูใกล้ๆไปเลย นี่ชัดๆไปเลยนะคะ เกสรบัวหลวง
เจตมูลเพลิง
ต่อมาโกศสอ ดูโกศสอ
สาร
อืม นี่มีโกศสอนะคะ
บุญนาค
อ่าโกศสอ
ดอกบุญนาค
โกศสอนี้น่าจะเป็นหั่นเนาะ
เกสรบัวหลวง
ทางด้านล่างอันนี้
นี่โกศสอ
อ่าเขาน่าจะหั่นแล้วก็เป็นแว่นอย่างเงี้ย จะเป็นออกขาวๆหน่อย
เนี่ยหยิบของหอมเข้ามาแล้วของหอม
หอมไหมคะ
ไม่เห็นหอม
หรอ มันนานแล้วมั้งคะ
หอมเหมือนกันหอมแต่ไม่เยอะ
หอมไม่เยอะ หอมไม่เยอะ อ่า
โกศกับรา
ต่อมานะคะ อันนี้เป็นเจตมูลเพลิงนะคะ เจตมูลเพลิง ถ้ามันแห้งแล้ว ถ้าเป็นรากก็จะเป็นดำๆแบบนี้ นะคะ ก็จะออกดำๆนิดหน่อย ให้เห็นชัดๆเลย เจตมูลเพลิงนะคะ อันนี้สารพี อ้าว สารพีนี้ก็คู่กับ เวลาจะไปสอบก็คู่กับแพทย์แผนไทยละค่ะ ก็ต้องดูมะลิพิกุลบุญนาคสารพีบัวหลวง ตระกูลน้ำหอมนี้ อ่ะพี่กุลอ่ะพูดถึงพี่กุลก็เอาตัวนี้หน่อยอ่ะ พี่กุลนะคะ อ่า อันนี้พี่กุลนะคะ อ่าโอ้สมุน
ไหนไม่เห็นไหนไหนเขาบอกมีเง่าว่านน้ำอยู่ไหนไม่เห็นเลย
เงาว่าน้ำหนูก็ยังไม่เห็นเหมือนกันค่ะ
เออก็บอกมีตรงนี้มีไม่เห็นมีเลย
อันนี้โกดโกดขมเหลาโกดขมเหลา
เขมา
เขมา
เรียนยาอยู่เหรอ
<laughs> เรียนยาอยู่ค่ะ
ได้ยังไปเรียนที่ไหน
ก็เรียนเรียนอยู่ค่ะพี่
ไม่อยู่สำนักของอาจารย์อะไรเรียนที่ไหน
อ๋อหนูเรียนที่คลินิกแพทย์แผนไทยอโรคยาศาสตร์ค่ะ
ที่ไหน
ที่ศรีสะเกษค่ะพี่ <laughs> มีคนมาถามว่าเราเรียนเราก็เรียนอยู่นะ <laughs> ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรเนาะ อันนี้โกดพุงปลา <laughs> ก็เพื่อนเพื่อนเพื่อน เราต้องเป็นนักเรียนหน่อยเพราะว่า อันนี้โกดพุงปลาก็จะคล้ายๆพุงปลาเลย เอามาวางไว้ก็ต้องรู้เลยเนาะ นี่เป็นโกดพุงปลานะจ๊ะ อ่า ให้ได้เห็นกันเลย นะคะ คาวไหมไม่คาวนะ นึกว่ามันจะคาวก็ไม่คาว โกดกักกรา อ้าว โกดพุงปลาแล้วก็เป็นโกดตระกูลตระกูลโกดนะคะ โกดกระกรา เปิดหนังสือตามก็ได้นะคะเภสัชกรรมไทยก็จะมีอันนี้คือหน้าตาของเขา อ่าให้เห็นเลยเนาะใครที่จะไปสอบรับรองสอบได้แน่นอนเลย อ่าโกดหัวบัวค่ะโกดหัวบัวอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะโกดหัวบัว โอเคโกดหัวบัวนะคะ นี่อันนี้หั่นมาแล้วแหละ น่าจะนำเข้าส่วนใหญ่พวกโกดนี่เขาจะนำเข้าเนาะแต่ว่าในยาไทยในแพทย์แผนไทยใช้เยอะมากดังนั้นเราจะต้องรู้จักไว้นะคะ มาดูโกดหัวบัว หัวบัวเนี่ยอันนี้เป็นหั่นมาแล้วเนาะอันนี้เป็นหั่นเป็นแว่นมาแล้วคือปกติเนี่ยปกติมันก็จะเป็นหัวแบบ ตะปุ่มตะป่ำนิดนึงนะคะอันนี้เป็นแบบหั่นมาแล้วพร้อมใช้ กดกระดูกหน่อยไหมคะกดกระดูกมันก็จะคล้ายๆกระดูกนะแต่ว่าอันนี้มันหั่นมาแล้วนะคะ อ่าอันนี้เป็นหั่นมาแล้วก็จะมีรูๆเหมือนกระดูกเลยนะคะ ใครเคย ผ่ากระดูกไก่กระดูกอะไรดูก็จะเป็นรูๆเขาก็เรียกว่าโกดกระดูกนะคะในสมัยก่อนเวลาตั้งชื่อก็จะตั้งชื่อตามลักษณะที่ ที่เห็นนะคะ อ่าต่อมาจะเป็นอะไรนี่โกดจุฬาลัมพา อ่าโกดจุฬาลัมพาแบบแห้งจะเป็นอย่างนี้นะคะ โอเคโกดเชียงก็จะเป็นยาวๆ เหมือนเหมือนอะไรอะ ดมดูก็จะหอมๆอยู่หอมแบบ หอมเอียนใช่ไหมหอมแบบ อ่าโกดเชียงนะคะอันนี้ก็คือหน้าตาแล้วก็ลักษณะมาให้เห็นกันขนาดนี้แล้วนะคะ อ้าวต่อไปโกดก้านพร้าว อ่าโกดก้านพร้าวก็ตามชื่อเลย ก็จะคล้ายๆตัวตัว อะไรนะเวลาเวลามะพร้าวหล่นลงมานะคะหรือว่าบางทีมันบางคนก็บอกว่ามันคล้ายๆราก ของก้านพร้าวก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นโกดก้านพร้าวนะคะ ดังนั้นโกดเหล่านี้ก็จะอยู่กับแพทย์แผนไทยนะคะวนเวียนอย่างนี้แหละไม่ว่าจะเป็นข้อสอบหรือว่าการนำไปทำยาอย่างนั้นดังนั้นวันนี้นะคะก็เลยนำเรื่องของ ตัวยาแห้งนะคะ ในลักษณะรูปต่างๆมาให้ได้รับชมกันนะคะ โอเคพอจะเข้าใจพอจะ รับรู้นะคะอ่าให้เห็นอีกรอบหนึ่งนะคะว่าสวนแห่งนี้จัดเป็นแบบสมุนไพรที่แบบแห้งให้ได้ชมกันในโลกของความเป็นจริงเราก็จะมีทั้งสมุนไพรแห้งและสมุนไพรสดนะคะที่เราจะต้องได้เรียนรู้แต่ว่าครั้งนี้เราได้เรียนรู้สมุนไพรแห้งนะคะโอเค ถ้าท่านใดที่ชื่นชอบในคลิปนะคะก็สามารถกดติดตามได้นะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีและสวัสดีค่ะมีสุขภาพดีแข็งแรงทุกคนนะคะบ๊ายบายไปละเดี๋ยวไปกินยาเขาแจกกัญชาอยู่บูธด้านข้างเขาประกาศไปก่อนนะบ๊ายบายทุกคน